ตะลุยห้าร้านดังสุดปัง
เส้นรถไฟฟ้ากับ
กับเอ
เอไอเอส
ไอเอส ใครเห็นต้องตะลึง
มาแบบ
ชิ้นใหญ่มากยิงทางตรงอีกแล้ว
ต้องต้องต้องทางตรงแหละ อืมขนมปังดีอันนี้อร่อยกว่าที่คริส
ว่าแหละว่าทำไมเขาถึงได้มิชลิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เฮ้ยทำท่าเดียวกันด้วย อ่าวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราอยู่ที่กูเม่อีนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมา
ตะลุยกิน ห้า ร้านดังสุดปังค่ะทุกคน แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราจะมาอิ่มอร่อยกับ เอ ไอ เอส Point ที่ฟู้ดคอร์ทในเครือเซ็นทรัลและเดอะมอลล์ทั่วประเทศจำนวนกว่า สามแสน สิทธิ์ตลอดแคมเปญไปเลยจ้า
อื มลูกค้า เอ เอส และลูกค้า เอ เอส ไฟเบอร์ นะคะ สามารถใช้ point หนึ่งร้อย คะแนน และลูกค้า เอ เอส เซเรเนต นะคะ สามารถใช้ แปดสิบ คะแนน
เพื่อเอาไปแลกฟู้ดการ์ดนะคะ มูลค่า ห้าสิบ บาทนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้าไปเลยค่ะ
อุ๊ย แต่วันนี้เธอมี point เท่าไหร่
มี point เขาเนี่ยเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส ตลอด แล้วเขาก็สะสม point มาแบบ ห้าร้อย point แล้ว
จริงหรือเปล่า
จริง เดี๋ยวเปิดให้ดู เพียงง่ายๆ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ My เอ ไอ เอส แล้วก็ดูซะว่าตัวเองมี point เท่าไหร่ถ้านะให้ดูให้ดูมีเบอร์มีเบอร์อยู่ไม่ได้
ไหนขอดูซิ ไปเลือกร้านกันดีกว่าว่าเราจะกินร้านอะไร แต่เช้าๆแบบเนี้ย
ใช่ เพราะวันนี้คุ้มแน่นอนเช้าๆแบบนี้ทำไมคะ
หิวข้าว
หิวข้าวไปงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาข้าวกินกันค่ะทุกคน
<laughs> ไป นี่ไง เขามีป้ายเลยนะ อิ่มอร่อยกับ เอ เอส Point ใช้ เอ เอส Point แลกความอร่อย อันนี้ หนึ่งร้อย คะแนน
แลกรับบัตรฟู้ดการ์ดห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้เซเลเนตแปดสิบ คะแนน แลกรับ ห้าสิบ บาทเหมือนกันเป็นอันไหน
เขาเป็น เอ เอส ธรรมดา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็คงต้องใช้ หนึ่งร้อย คะแนนนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปที่แอป
อืม
My เอ ไอ เอส นะ แล้วก็กดคำว่าสแกนนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปสแกนเลย นี่มันก็จะขึ้นเว็บนะคะ แล้วก็กดเข้าไป ไปจ้ะ ไปรับสิทธิ์กัน ไปรับสิทธิ์กัน
หุยไม่เสียตังค์นะห้าสิบบาท
ไม่เสียตังค์ได้มาฟรีๆเลย ห้าสิบ บาท ไปค่ะ
ไปไปรับสิทธิ์ใช้ เอ เอ เอส Point ค่ะ กดรับสิทธิ์เลยเพื่อน
นี่นะคะ รับสิทธิ์นะคะ
บัตรนี้มีอายุ สิบ นาที ต้องรีบกดและรีบใช้
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอการ์ดสักครู่
แต่วันนี้เรามีหลายสิทธิ์นี่ เดี๋ยวเราแลกๆหลายๆอันไปเลย เราจะได้กินเยอะๆ
ถูกต้อง
นี่เราได้มาแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ใช้ได้แค่ภายในวันนี้นะ
อืม ใช่ แล้วก็หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ แต่วันนี้เราแลกมาหลายอัน อยู่ที่ทีมงานหมดเลย
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรกินบ้างที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหารดังๆเยอะแยะมากมายนะก็ไปเลือกดูได้เลยว่าจะกินอะไร
ใช่ เราไม่ต้องไปหาตะเวนกินที่อื่น เพราะว่าเขารวมมาให้ที่นี่หมดแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดู
ไป
อยากกินข้าวอ่ะ
ข้าวค่ะ ไปดูข้าว
โหเขามีแต่ร้านดังๆเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ เพราะว่าที่นี่เขารวมร้านดังไว้ให้หมดแล้วนะคะทุกคนก็เลือกได้เลยนะว่าอยากกินอะไร
ใช่ โห
มีในใจหรือยังนี่เราเดินแบบจะสุดแล้วนะ
ร้านเนี้ยอยากกินมานานละ
ร้านอะไร
หมูกรอบในไฟ
อ๋อ หมูกรอบนายไซในร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เลยนะทุกคนเห็นแล้วว่าอยากกินอะไร
โห
เขาอยากกินเล้งแซ่บ
ได้งั้นเอาของกรุบๆมาสักอย่างไหม
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบเล้งแซ่บ
แล้วก็อีกอย่างไหม
ปอเปี๊ยะสด
ได้ โอเคเอาปอเปี๊ยะสดค่ะ
มา
ข้าวหมูกรอบ แล้วก็เล้งแซ่บค่ะ โอ้ยดูหมูกรอบเขาดิ
ชิ้นใหญ่มากอันเนี้ยเหมือนไปที่ร้านจริงอุ๊ยได้แล้วทีมงานขอบัตรที่เหลือค่ะ
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
<laughs> วันนี้เราใช้สิทธิ์แต่ เอ ไอ เอส แลกมาเพียบนี่
คะแนนมาแล้วนะคะ ข้าวหมูกรอบในไฟนะ
นี่อันนี้นะคะจุดเด่นของเขาต้องบอกเลยว่าใครเห็นต้องตะลึงเพราะว่า
อยู่ที่ความกรอบของหนังหมู
ใช่อันเนี้ยน้ำราดมันกลบหมดแล้วแหละแต่ว่าถ้าเห็นน่ะคือหนังเขากรอบมากร้านนี้ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องหมูกรอบอ่ะก็คือต้องยกให้ร้านนี้
ไม่ต้องไปถึงที่แล้ว เขาก็อยู่ที่ห้างแล้วนะคะทุกคน
นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะสด
นี่มาดูที่เล้งกันบ้างนะคะทุกคน มาแบบ
โอ้ชิ้นใหญ่มาก
มาจ้า
เริ่มกินเลย
เล้งก่อนเลย ในห้างมันหนาวกรุบต้องขอซดซะหน่อย
เหมือน
เนื้อเปื่อยมาก มีความแบบเปรี้ยวอ่อนๆ
อุ้ยดูดิโหเนื้อเขาเยอะเหมือนกันนะมาแบบเป็นก้อนๆเป็นไงรสชาติ
คำแรกกินกับเนื้อมันยังจะรู้สึกว่า เอ้ย รสเหมือนรสอ่อนๆ แต่พอซดน้ำซุปตามไปก๊อกสองคือแบบ
กรอบ
ตื่นเลยอะ แต่ว่าเนื้อเปื่อยมาก นุ่มมาก
อุ้ย
เป็นไง นุ่มนิ่ม
เนื้อเขานุ่มมากคล้ายๆเหมือนเรากินข้าวขาหมูเลยอะ
นิ่ม ใช่ปะ
อันเนี้ยมาเป็นน้ำแกงได้เลยเพราะว่าแบบไม่ได้จัดมากมีความแซ่บอยู่
มันหอมกลิ่นแบบน้ำซุปกระดูกหมูเลยอะ
มาลองข้าวหมูกรอบมั้งอยู่นี่อืม
อืม อืม กรอบมาก
ก็ปังอยู่
อ่า ก็ปังอยู่ เพราะว่าหนังมันค่อนข้างแบบฟูกรอบถ้าใครบอกว่าไม่อยากกินมันเยอะเนี่ย
ใช่
อาจจะต้องบอกร้านหน่อยว่าขอเนื้อเนื้อนิดนึงได้ไหม
อ
อะไรอย่างงี้
ืม มาชิมอันนี้บ้างดีกว่าปอเปี๊ยะสดนี่ในนี้มันก็จะมีแบบเต้าหู
มา ถั่วงอกถั่วงอก
้
แตงกวา เน้นจริง
ยิงทางตรงอีกแล้ว
ต้องต้องต้องทางตรงแหละ
อันเนี้ยตัวเครื่องเขาอ่ะเขาให้ค่อนข้างเยอะน้ำราดเขาส่วนใหญ่จะติดหวานแต่ว่าอยู่ในเบสของแบบกำลังดี
แต่ว่าถ้าแป้งอะเท่าที่ดูอะมันมีความบางอยู่นะ งั้นเราสองคนขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้หิวมากแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันร้านที่สองกันนะคะ เราจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่สองแล้วนะคะ
ใช่นะคะ เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมากินที่ฟู้ดเวิลด์อีกหนึ่งแหล่งรวมของกินร้านดังเหมือนเคยนะคะ
Food World แต่ว่าที่เนี้ยก็ใช้ เอ เอส ได้เหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่า
ไป สแกนเหมือนเดิม
สแกนเหมือนเดิม อ๋อ แต่เครื่องเขาอะใช้ไปแล้ว งั้นเราก็ต้องขอเป็นเครื่องทีมงานแทนนะคะ
เออ เพราะว่าวันนี้เราพกเครื่องที่ใช้ เอ เอส มาเยอะมาก
ใช่ป่ะ ทีมงานขอค่ะ ปริง
นี่ ได้แล้ว
ป่ะใช้กันค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเรากดรับสิทธิ์นะคะ ค่ะ
เรียบร้อย
นี่นะคะ เราก็ต้องยื่นรหัสให้พี่เขานะคะ เพื่อทำการคีย์ข้อมูลให้เรียบร้อยนะ แล้วเราก็จะได้บัตรฟู้ดการ์ดมานะคะ เพื่อไปซื้ออาหารกัน
ใช่ แต่วิธีการใช้คือสะดวกมากเลยนะ
ง่ายมากๆค่ะ
แค่แบบสแกนแล้วก็กดรับสิทธิ์ได้เลยยิ่งมีหลายเบอร์อ่ะก็ยิ่งใช้ได้หลายสิทธิ์นะคะ
ได้เลย
เอ ไอ เอส Fiber ก็ใช้ได้เหมือนกัน มีไหม
เออ เพราะว่าแบบ
เป็นข้าวมันไก่ที่ได้รับมิชลิน
ใช่ เพราะว่าเขาอะเคยกินข้าวมันไก่มาหลายที่ใช่ไหม แต่ร้านเนี้ยเป็นเจ้าดังที่เขาอะก็ยังไม่มีโอกาสได้มากินนะคะ ก็วันนี้เราขอเลือกเป็นร้านข้าวมันไก่ปุนตงกี่ค่ะ
บุญตรงกี่
นี่นะคะเขาก็จะมีประวัติความเป็นมาด้วยนะ
โอ้ยนี่ไง อยากกินแบบว่าหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างเอาไหนดีคะ
เอาทุกอย่างผสมกันปะ
อย่างนี้ไหมได้ งั้นเราจะเอาเป็นข้าวมันไก่ไก่กรอบและไก่ทอดสูตรบุญตงกี่ เป็นแบบรวม mix together น่ากินมากค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะกินร้านผัดไทยหอยทอดสยามอัมพวาต่อนะคะ ก็เราไม่ต้องไปถึงอัมพวาแล้วเนาะ เราก็ได้กินนะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราต้องฝากทีมงานไปเก็บก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งหอยทอดกัน
ไป
ผัดไทยหอยทอด กินอะไรดี
ร้านอยู่ตรงข้ามกันเลย
อยู่ตรงข้ามงานไม่ต้องคิดเยอะ
อยากกินแบบร้อนๆอ่ะ
ได้ งั้นเอาเป็นทะเลทอดกรอบกระทะร้อนไหม
เอา
โอเค พี่คะเอาเป็นทะเลทอดกรอบกระทะร้อนค่ะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ เราสั่งมาแบบจัดหนักจัดเต็มมาก เพราะว่าเมื่อกี้เรากินกันไปแบบกรุบๆไง
ใช่
มันเลยยังแบบไม่ค่อยคนาท้องสักเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยคนาท้องสักเท่าไหร่นะคะ
จัดเต็มมาแบบจานใหญ่ๆใช
ก็จะมีหอยทอดทะเลรวมทอดกรอบ่นะ แล้วก็มีข้าวมันไก่บุญตงกี่นะคะ ที่ให้มาแบบเยอะมากๆเลยนะ
อันนี้เราสั่งมาแบบสามอย่างด้วยกัน
ใช่ ไก่ต้มไก่ย่าง
ไก่ต้ม
ไก่ทอด
แต่น้ำจิ้มของเขาต้องบอกว่ามันไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่ามันเป็นน้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำจิ้มคล้ายๆพริกเผาแล้วก็มีขิงแยกมาให้
ไม่เหมือนที่อื่น ใช่ อ่าเฟิร์นตักใส่ลงไปช้อนหนึ่ง เขาบอกว่ากินผสมคู่กันได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ย มาไก่ดูจุยมากอ่ะ
อืม อร่อยใช่ไหม
ไก่แบบ นุ่มละลายในปากอะแล้วน้ำจิ้มมันมีความแบบเผ็ดๆนิดๆน้ำจิ้มมันมันเหมือนมันไม่เชิงเต้าเจี้ยวอะจะแบบซีฟู้ดก็ไม่ใช่อะมันเหมือนน้ำส้มสายชูนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอใส่ขิงเข้าไปแล้วหอมมาก
อืม ค่ะ อืม แล้วคือน้ำจิ้มคือแบบแซ่บ
เนื้อข้าวอะคือร่วนมากๆเป็นแบบเม็ดๆเลยอะ
ไก่อร่อยมาก มันเป็นเนื้อที่แบบนุ่มๆเอาตรงๆคืออร่อย
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง อืมต่างกันมาก อันเนี้ยมันจะคล้ายๆแบบเนื้ออกมันจะมีความแบบ healthy หน่อย
กินแบบไม่จิ้มนะกัน เนื้อมันมีความแน่นกว่าเป็นเนื้ออกแบบ lean ๆ clean ๆอะ
ๆแบบใส่ healthy เลยอันเนี้ยอื้อหือไก่ทอดบ้าง
นี่นี่อันนี้ แป้งเขาอะตอนแรกนึกว่าจะไม่กรอบอะนะแต่มันยังมีความกรอบอยู่อะอันนี้มันจะมีความกรึบกรึบ
ว่าแหละว่าทำไมเขาถึงได้มิชลิน
จริงๆไม่ติงนังแต่ว่าเรามูฟก่อนหอยทอดไหม
งั้นราดมันทิ้งไว้ก่อน
เอาเป็นว่าเพื่อนๆน่าจะดูออกว่าเราแบบชื่นชอบขนาดไหนนะคะ
ก็คือเกือบจะหมดจานแล้ว งั้นอันนี้เขาราดเลยนะ
ได้เลย
นี่ดูกุ้งเขาดิให้มาเป็นแบบตัวๆเลยนะ
ว้าว ตอนทำคือเขาว่าทำแบบให้เห็นเลยว่าแป้งเขาว่าบางมากแล้วตอนที่เขายกออกมาคือมันฟูแล้วก็ดูกรอบมากอ่ะ
นี่นี่นี่
นุ้ยจะฟังเสียงพลอยคือแบบกรอบมากอ่ะเดี๋ยวคำใหญ่อีกแล้วเปิดนะเปิดนะ
ชอบหอยทอดแบบนี้ มันแบบกรอบทุกอนูอะ
ก็ดูดิมาอย่างกับแป้งโรตีอ่ะทุกคน
มัน
อืมซอสทั้งคำ <laughs> เขาเป็นแบบตักตักราดอ่ะ
ดีกว่า
ดีกว่า
งั้นอันนี้เขาราดเลยนะ
ราดเลยราดเลย เพราะว่ากินตรงแป้งแป้งกรอบๆแล้วอร่อยสุดปัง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 ปีแต่เหมือนน้ำจิ้มเขาจะมีความแบบหวานนะ
นี่ หวานหวานเปรี้ยวๆหอยทอดมันต้องแบบนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวที่ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ เอ็มพอเทีย กัน เพราะว่าที่นั่นน่ะก็มีของกินเพียบเหมือนกัน
อืม งั้นเดี๋ยวเรากินก่อนไหม อ่า
อุ๊ย เอาร้านนี้ไหม เราเดินดูหลายร้านแล้วอะ
ได้ร้านนี้ดูมีความมินิมอลมินิมอลนะคะก็
อืม
เราจะมาอิ่มอร่อยร้านดังกับ เอ เอส กันต่อที่ เอ็ม ควอเทีย นะ
ร้านที่เราเลือกก็คือร้านธันวา
ธันวาและเดี๋ยว เอ ไอ เอส นะคะจะมีเมนูอะไรพิเศษสำหรับเราบ้างเข้าไปดูกันเลยค่ะ อ่าเราเข้ามาในร้านกันแล้วนะคะทุกคนคือร้านเขาเป็นเหมือนแบบว่าที่ที่ให้ผู้ใหญ่มานั่งรอนั่งกินข้าวพาลูกมากินข้าวอยู่กันเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นสไตล์แบบค่อนข้างดูอบอุ่นนิดนึงนะคะงั้นเราเริ่มสั่งเมนูกันเลยดีกว่า
อืม ได้
แต่ก่อนที่จะสั่งนะคะขอแนะนำนิด
ต้องบอกว่า เอ ไอ เอส อะเขามีความพิเศษสองต่อ คืออันเนี้ยเขาจะได้รับส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับร้านอาหารชั้นนำที่ร่วมรายการ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นี่นะคะสำหรับใครที่เป็นลูกค้า เอ เอส Serenade นะคะก็จะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในหมวดหมู่ของ Healthy Selection นะคะก็อันนี้จะเฉพาะวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์เท่านั้นนะคะเขาจำกัดร้านละ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ สิทธิ์นะ ตลอดโครงการเลย
ใช่ แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่ใช้ เอ ไอ เอส ธรรมดานะคะ เขาก็มีโปรพิเศษเหมือนกัน ถ้าสั่งเมนู Maximus Steak นะคะ หรือว่า Lamb Steak แล้วก็รับฟรีไปเลยไอศกรีมหนึ่งสกู๊ป หรือว่าเป็นพานาคอตต้ารสใดก็ได้
ว้าว สุดคุ้มมาก
เรายังเหลือเบอร์ที่เป็นเซเลเนตปะ
ๆงั้นเราใช้ร้านนี้เลยไหม
เออ เอาเบอร์เซเลเนตอ่ะ เขาจะแบบว่าต้องสั่งเป็นเมนู healthy แล้วก็จะได้รับส่วนลด
โอเคได้ถือว่าเมื่อกี้เรากินจัดหนักไปแล้วใช่ไหม อันนี้เราก็มาในหมวดหมู่ของเบาๆกันบ้างก็
เอาเบาๆกรุบๆแล้วกันเราจะเอากี่อย่าง
สามไหม นี่อันนี้เธอน่าจะชอบนะ
ได้ ลาบปลาแซลมอนทาท่า
พาทาเขาขออีกอันนึงเป็นสลัดได้ไหมอ่ะ
ได้
ไหนๆก็มาโหมดนี้แล้วสลัดก็ดี นี่ไหม สลัดหมูสเต๊ะ
ได้ เมื่อกี้ที่เราลงความเห็นว่าไม่เคยกิน
เออสลัดผลไม้บีทรูท
เป็นสลัดผลไม้บีทรูทละกัน
โอเค สามอย่างค่ะ
ไป
เจอกันตอนอาหารมา
สั่ง เย้ มาแล้ววันนี้เป็นสาย healthy
หลังจากที่เรากินแบบจัดหนักกันมาเนาะนี้นะคะ
จัดเต็มจริง
ก็จะเป็นลาบแซลมอนนะคะ
ทาท่า
เขารู้ว่าเธอต้องอยากกินสิ่งนี้
<laughs>
ชิมบ้าง ชิมบ้าง
อุ๊ย กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
คือกลิ่นแบบหอมของใบมะกรูดอะ เพราะว่ามันเป็นเบสกลางๆ ไม่ได้แซ่บมาก ไม่ได้รสจัดมาก
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ แต่แซลมอนเขากรุบนะ
มันดีตรงที่พอเขาหั่นเตามา มันทำให้ตัวน้ำซอสอะเคลือบตัวแซลมอนทั้งหมดเลย
ทานได้เรื่อยๆทุกเพศทุกวัย
นี่ มาที่อันนี้บ้าง สลัดหมูสเต๊ะ
โอ้โห
<chuckles>
แบบนี้ซูม
อุ้ยมันทิ่มอ่ะขอเป็นฝั่งเอาอ่อนๆเข้าอืมน้ำซอสอร่อยจบด้วยจบด้วยขนมปังอืมขนมปังดี
อุ๊ย ซอสเขามีความคล้ายๆแบบบาร์บีคิว
อืมแต่หมูคือแบบเป็นหมูคลีนที่ไม่ติดมันแต่ยังมีความนุ่มอยู่แล้วมันหอมเหมือนเขาเอาไป grill มา
แล้วตัวหมูเขาอะมันมีกลิ่นของแบบเครื่องเทศอะ
อืมอันนี้อร่อยกว่าที่คริสโซนบีทรูทกันบ้างตอนแรกถ้ามองไกลๆนึกว่าแบบเออมันแบบค่อนข้างเข้ม
แฮม อันนี้เรียกว่าสไตล์ healthy แบบจริงจัง
คำเล็กหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะลองเปิดประสบการณ์บีทรูทมันหวานอะมันไม่เปรี้ยวเลยอะมันกินกับแอปเปิ้ลแล้วมันหวานหวานอะ
จริงเหรอ เขาเหมือนเขาดองมาแล้วอะ
เขาก็ใส่แบบว่าเมล็ดฟักทองลงมาด้วยให้มันแบบมี texture อะไรเงี้ยแต่ถั่วงอกอะอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่า
มันไม่ใช่ถั่วงอกเนี่ย
มันคืออะไรอะ
ต้นอะไรไม่รู้ที่กินได้อะ จริงๆต้องบอกว่าใครที่เป็นสาย healthy อะก็ลองมากินร้านนี้ดูได้นะ เพราะว่าเขาทำอาหารมาค่อนข้างแบบ
อืม
clean มาก ส่วนใครที่ใช้เซเรเนตก็สั่งได้เป็นเมนู healthy นะ
ใช่แล้ว
ที่สามารถใช้ เอ ไอ เอส ได้นะคะ
มีให้เลือกเยอะอาจจะแบบสั่งตัวที่เป็นโปรแล้วก็ทานคู่กับแบบตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยขนมหวานก็น่ากินเหมือนกันนะ
ใช่ มาเราจะไปต่ออีกร้านหนึ่ง
โอ้โหร้านสุดท้ายเขาบอกเลยว่าร้านเนี้ยคิดมาแล้วชอบมากๆแล้วเธอเป็นสายกาแฟเธอต้องชอบแน่นอน
เอออยากกินกาแฟอยู่พอดีเลยตอนนี้ง่วงนอน
จะไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 
ไป
มาถึงกันแล้วนะคะกับร้านคอฟนะ ใครที่เป็นคอกาแฟร้านแบบนี้น่าจะแบบว่า
อืม
หลายๆคนรู้จักกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก็คือนี่นะคะ
นี่เขามีเหมือนกัน
เอเอส เราต้องสั่งเครื่องดื่มให้ครบ สามร้อย บาทนะคะ รับฟรีคุกกี้หนึ่งชิ้นนะ
ใช่ อันนี้สำหรับคนที่ใช้ เอ ไอ เอส ปกตินะคะ
อ่ะ เลือกเลย เราต้องสั่งประมาณ สามแก้ว
ได้งั้นเดี๋ยวเขาเอาไปกินกาแฟ
วาย นี่ไหม
ฮอตลาเต้
hot latte เฟิร์นเอาเป็นป๊อปคอร์น tea latte แล้วก็อีกแก้วหนึ่ง
งั้นเอออันนึงเป็นสดชื่นสดชื่นไหม เอาอันนี้ละกัน Ruby Face
จัดไป เอาเป็นสามแก้วเนี้ยค่ะ
นี่มาแล้วนะคะ ของเขาเป็นฮอตลาเต้ นี่เขาวาดลายมาแบบ
สวยมาก
สวยงาม
ไม่ต้องถามเลยว่าไหนของเขา I love ชาเขียว อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสดชื่นสดชื่นนะแบ่งกันกิน
อันนี้นะคะเป็นเราได้มาจาก
คุกกี้
เอ เอ เอส ก็คือคุกกี้นั่นเอง มาเริ่ม
เริ่ม
ที่เนี่ยเขาใช้เมล็ดกาแฟที่คุณภาพมาอย่างดีเลยนะ อืม อ๋อ อันนี้เขายังไม่ได้ใส่อะไรมาให้เลยนี่หว่า
น้ำตาล ขมใช่ไหมเขาจะลองอันนี้ เห็นไหมว่ามีป๊อปคอร์นด้านบนด้วย อ่ะหยิบหลอดมาผิดอันด้วย
ไปหยิบดีกว่าไม่ไหววะ
ตักหยิบช้อนมาให้ด้วยได้ไหม เขาบอกว่าเมนูนี้จะหวานนิดนึงนะ ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะแต่ชาเขียวคือหอมมาก ใครที่ชอบชาเขียวต้องรัก แล้วมันแบบเป็นนมนมอ่ะ แต่ว่ายังมีความแบบติดขมที่ปลายลิ้นของชาเขียวอ่ะ อันนี้ดีมาก ใครที่ชอบชาเขียวนะ แนะนำเลย ป๊อปคอร์นข้างบนเป็นป๊อปคอร์นคาราเมลอ่ะ หอมมาก ไม่ทันการแล้วเขากินมาครึ่งแก้วแล้ว
อ้าว
อันนี้อร่อยมาก อยากลองชิมปะ เขาชอบชาเขียวแบบนี้มาก
อุ้ยมันหอมกลิ่นข้าวอ่ะ ตอนนี้เขาทำกลิ่นกาแฟเขาหอมมาก
อื ม หอม นั่งอยู่ตรงนี้ยังแบบได้กลิ่นความหอมของกาแฟอะ
อืม
หวานขึ้นปะ สงสัยใส่น้อยเกินไปหน่อย มาลองกินคุกกี้ไหม ถ้าคุกกี้มันหวานเธอกินกับกาแฟที่มันแบบเข้มขึ้นมาอาจจะตัดกันก็ได้นะ
เออ
ช็อกโกแลตเยอะสุด
นี่ อืม
ทำไมคะ หวานปะ
หวานแต่แบบ ไม่ได้หวานบาดคออ่ะ
มันมีความแน่น
อืม
เนื้อแน่นคล้ายบราวนี่อ่ะ มันก็ไม่ได้หวานเกิน ตัดแต่ความแบบเข้มของช็อกโกแลตได้ดีมาก
ตบท้าย อืม
เขาพูดถูกใช่ไหม
ลงตัว โอ้โห ถ้าเราไม่ได้ เอ เอ เราอดกินคุกกี้แล้วเนี่ย
เรื่องของหวาน สู้ตายลองอันนี้บ้าง
ไว้ใจเขา
อันนี้จะแบบใส่โซดา อืม
น่าจะเป็นน้ำเบอร์รี่ป่ะ
ใช่ มันมีความแบบ fruity fruity แล้วมีความซ่าของโซดา แบบว่าหวานอ่อนๆนะ ลูกอมขนมอะไรอย่างเงี้ยปะใช่ปะ
เยลลี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะได้ความแบบเด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่กินแล้วสดชื่น
แต่เนี้ยดีที่สุดนะ ขอขอบคุณ เอ เอส นะคะ ที่ทำให้เราได้กินคุกกี้อร่อยแบบนี้
อยากซื้อคุกกี้กลับบ้านเลยอะ
ดูดิ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์อิ่มอร่อยกับ เอ ไอ เอส นะคะ ที่ห้างชั้นนำและร้านดังทั่วประเทศนะคะ
กับหลากหลายร้านอร่อยนะคะ ที่ฟู้ดคอร์ทนะ ก็จะมีที่เซ็นทรัลเดอะมอลล์เมกะบางนาเอ็มคอเทียอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปรับสิทธิ์ได้ที่ My เอ ไอ เอส App ได้เลยนะจ๊ะ
ใครที่มีสิทธิ์ก็รีบไปใช้กัน
ฉัน ฉัน ฉันเป็นคนมีสิทธิ์
ไปใช้เลย
ฉันจะใช้ให้หมดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือเป็นการมาบอกโปรดีๆกับเพื่อนๆเหมือนเคยเนาะสำหรับเราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะวันนี้อิ่มมาก แล้วก็คิดว่าจะไม่ไหวแล้วแบบกินอะไรไม่ได้แล้ว
มีสิทธิ์อีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดสิทธิ์แล้ววันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายจำนวนกว่า สามแสนสิทธิ์ทั่วประเทศ เมนูอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ดูไก่ก่อน
Your attention
ห้าสี่สามสอง ยังไม่จบมีภาษาแล้วมีภาษาจีนอีกอันหนึ่ง
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ